สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับโปรเจกต์ของเราอีกครั้งนะครับ กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่านะเธอนะครับ แต่วันนี้มาพบกับพิธีกรหน้าตาขี้เหร่นะครับ หน้าตาขี้เหร่นะครับ วันนี้พิธีกรหน้าตี๋ติดธุระนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามากันที่บริษัทรถไฟฟ้านะครับจำกัดมหาชนนะครับ เดี๋ยววันนี้นัดกับพี่ขับรถไฟฟ้ากันไว้ครับไปเจอพี่เขากันเลยดีกว่า พี่เขากำลังทำอะไรอยู่เลยครับ เอาเลยครับ ครับสวัสดีครับ พี่
ชื่อเล่นชื่อโทนะ
อ๋อพี่นฤชิตนะครับอ๋อพี่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเช็คคิวออกรอบ
อ๋อพี่เช็คคิวออกรอบนะครับ พี่ขับรถไฟฟ้า มานานหรือยังครับ
ประมาณ
พี่ขับมาประมาณ6-7 เดือนครับ แล้วเวลาทำงานของคนขับรถไฟฟ้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
เข้าเป็นกะครับมีสองกะ กะแรกเข้าตั้งแต่6:30เช้านะครับ
ครับผม
5 นาฬิกาครับและกะที่สอง5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับ
ครับผมแล้วเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งพี่ขับรถประมาณกี่รอบครับต่อวันครับ
ประมาณ16 รอบครับ
ครับ16 รอบ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อเลยหรือเปล่าครับ
ออกรอบพอดีครับตามไปเลยก็ได้
อ๋ อได้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของพี่เขากันครับไป
เธอจะไปกับฉัน จะไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่กับฉัน เธอมั่นใจหรือเปล่า ที่จะรัก
และนี่นะครับก็เป็นที่กลับรถปกติของรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังขาดนะครับ จุดที่บอกให้ชัดเจนนะครับ ว่าจุดนี้เป็นจุดกลับรถนะครับ จึงบางครั้งจึงทำให้มีปัญหานะครับ ในการขับรถบ้างใช่ไหมครับพี่ครับ ครับ
ถ้ามีเกิดอุบัติเหตุได้
อ๋อครับพี่เขาบอกว่าช่วงนี้อันตรายครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ ครับ นี่ก็เป็นจุดแรกนะครับ ที่รถไฟฟ้ามารับน้องๆนิสิตนะครับ หน้าขวัญเมืองของเราเองครับ นะครับ พี่ครับ ผมอยากทราบว่าครับว่ารถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยเราตอนนี้แบ่งเป็นกี่สายครับพี่
อ๋อมีสองสายครับมีเป็นสีครับสีเหลืองกับสีแดงครับ
ครับแล้วตอนนี้เราเป็นสีอะไรครับ
เรากำลังจะวิ่งไปสีเหลืองครับจะไปทางตึกวิทยาศาสตร์ก่อนครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผมแบ่งนะครับ ตอนนี้นะครับแบ่งเป็นสองสายตอนนี้เราไปสีเหลืองครับผม นะครับก็เลี้ยวเข้าตรงที่บริเวณคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ครับป้าย
จะไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่กับฉัน เธอมั่นใจหรือเปล่า ที่จะรักกันนานเท่านาน และจะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ เป็นคณะที่2นะครับ คณะแรกที่เราผ่านมาในเส้นสายสีเหลืองนะครับ ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงคณะวิทยาศาสตร์กันแล้วนะครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
เธอจะไปกับฉัน ก็ไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่กับฉัน เธอมั่นใจหรือเปล่า ที่จะรักกันนานเท่านานและจะรักไปตลอดกาลและไม่มีสักวันที่ฉันจะไม่รักเธอ
ต่อสมุดแล้วครับ
เธอจะไปกับฉัน ก็ไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่กับฉัน เธอมั่นใจหรือเปล่า ที่จะรักกันนานเท่านานและจะรักไปตลอดกาล
ก็ตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีนิสิตมาใช้บริการกันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับอาคารเรียนรวมนะครับผมเนี่ยครับน้องนิสิตมากันเพียบเลยนะครับ
บอกไว้เลยก็อยากจะบอกไว้เลยตัวตนที่จริงของเธออาจจะไม่เคยได้พบมัน สิ่งที่สายตาก็บอกเธออยู่ทุกวันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เธอต้องการ
นะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็ขับมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะรับนะครับพิธีกรหน้าตีนะครับ มาคุยกับน้องๆภาคสนามกันนะครับข้างหน้านี้เองนะครับ เจอแล้วพิธีกรหน้าตีครับ
จากผู้ชายคนหนึ่งที่มีความลึกซึ้งฉันก็พร้อมเปิดใจ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแต่อยากให้รับรู้เอาไว้
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนะครับพิธีกรหน้าตีนะครับพิธีกรหน้าตีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกของบล็อกเรามานะครับ ตอนนี้นั่งเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมา สัมภาษณ์น้องๆท่านแรกเลยดีกว่านะครับ ว่า น้องๆเขาชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วนี่น้องหมิวนั่งรถไฟฟ้าบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะนั่งทุกวันเลย
แล้วน้องหมิวมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถไฟฟ้าบ้างครับ
ก็ชอบค่ะสะดวกดีค่ะ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวถามน้องท่านอื่นดีกว่าน้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเบลมาจากหัวหินค่ะ
อ๋อ น้องเบลนั่งรถไฟฟ้าบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็นั่งทุกวันค่ะ
แล้วน้องเบลมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถไฟฟ้าไหมครับ
ก็ดีค่ะแต่ปลอดไม่มีมลพิษ
ลดโลกร้อนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ปัจจุบันนี้เนาะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวน้องสุดท้าย ท่านสุดท้ายกันดีกว่านะครับ น้องชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อปุ้ยค่ะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์แผนกภาษาอังกฤษ
อ๋อน้องปุ้ยนั่งรถไฟฟ้าบ่อยไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะพี่
อ๋อนั่งทุกวันเลยนะครับ ประหยัดใช่ไหม
ประหยัดมาก
ประหยัดและปลอดภัย นั่งทุกวันอย่างนี้ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยป่ะครับเนี่ย
ก็ว่าได้ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นแฟนรถพันธุ์แท้รถไฟฟ้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอถามคำถามน้องปุ๋ยน้องปุ้ยหน่อยดีกว่านะครับว่า สมมติน้องปุ้ยนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนนะครับ กับ ขับรถส่วนตัวไปเรียนนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับ
รถส่วนตัวถ้าเป็นมอไซค์แดดร้อนมาก แดดมอนอ
ครับ
บางวันฝนตกก็เปียกอีก แต่นั่งรถไฟฟ้าไม่เปียกมีหลังคา
ครับ อ๋อปลอดภัย
กันแดดด้วยค่ะ
มีโชเฟอร์ขับให้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูก
ก็
และดู
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆพิธีกรหน้าใสของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอก
ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่นี่นะครับ นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
เขาเรียกมอนอนเวช
ซึ่งจะเป็นการนั่งครบรอบของสายสีเหลืองแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเหลือน้องๆผู้โชคดีอยู่ท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามความคิดเห็นของน้องๆกันดีกว่านะครับน้องสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนพรพิมลวงศ์สมัยค่ะ มาจากคณะสหเวชศาสตร์สาขานิสิตการแพทย์ชั้นปีที่1ค่ะ
ครับ น้องแอนนั่งรถไฟฟ้าบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็บ่อยค่ะ
แล้ว น้องแอนมีความคิดเห็นไงกับรถไฟฟ้า
ค่ะคือว่ารถไฟฟ้าก็เป็นบริการที่ดีนะคะ คือว่าให้บริการเพื่อนๆนิสิตนะคะ ให้นั่งแล้วก็อีกอย่างคือเวลาไปไหนมาไหนก็สะดวกค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เอา รถมาใช้ที่มอค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์มาอ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้สุดท้ายนี้ด้วยครับ เดี๋ยวให้ฝากน้องแนนประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งหน่อยดีกว่าว่าให้เขาหันมานั่งรถไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆนิสิตคณะชั้นปีที่1นะคะ ก็อยากให้มานั่งรถไฟฟ้ากันเยอะๆค่ะ คือเพราะว่ารถไฟฟ้านะคะ
ครับ
เป็นบริการที่ฟรีค่ะ คือไม่เสียตังค์ถ้าเราขึ้นรถมา
ครับ ใช่
คือขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็จะเสียค่าน้ำมัน
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ร้อนด้วย เพราะว่าแดดที่นี่ก็แรง
ร้อน ใช่เขาแสบแดดและยุงครับมานอน
ค่ะแล้วก็ คือฝนตก
ครับ
ก็ไม่เปียก
ไม่เปียกปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะปลอดภัยแล้วก็ลดช่วยลดอุบัติเหตุในมอค่ะ แล้วก็อีกคือวิธีที่สำคัญเลยคือช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะว่า
ใช่ครับ นะฮะ
รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
ครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณน้องแอนมากนะครับ ที่สละเวลามาแสดงความคิดเห็นกับโปรเจกต์เรานะครับ